I'ma just block a bunch of stupid shit and we just take whatever the fuck we're gonna use. Diablo, mamita buena, mira.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย และไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชน ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรไปชวนเพื่อนที่มีอายุ 18 ปีมานั่งดูด้วยกัน และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีอายุ 60 ปีถึง 100 ปี ให้คำแนะนำก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับพี่น้อง
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้เจอผมหลายวันนะครับ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมไปโรงพยาบาลนะครับทุกคน ก็คือผมโดนแตนลามต่อยครับนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนนะฮะกลับมาแล้ว แต่ว่ามันยังมีผื่นขึ้นแบบว่าเหมือนมันโดนลมแล้วมัน เป็นผื่นขึ้น ผมอยากทราบว่าพิษนี้มันจะร้ายแรงไหม แต่ผมเป็นคนแพ้มากนะแต่ว่าเมื่อวานนะผมแบบ เรียกรถพยาบาลมาเอาตัวเลยทุกคน ผมหายใจไม่ออกแล้วมันแน่นหน้าอก แล้ว ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจอะทุกคน เดี๋ยวมาดูผื่นกันดู นี่ก็เป็นรอย เข้าน้ำเกลือ แบบว่าตัวผมบวมมากเลยเมื่อวาน โคตรบวมอะ แบบว่า เมื่อวานนั้นตัวบวมหนักมากทุกคน แบบหน้าผมนี่ไม่เป็นหน้าเลยนะเนี่ย ไม่เป็นอย่างนี้นะแบบว่าหน้ามันตุงมาอย่างนี้เลย แล้วปากก็ การที่โดนต่อยเมื่อวาน ผมไปเรียนวันเสาร์ใช่ไหม แล้วผมกลับมาขี่รถกลับมาถึงบ้านพอดี แล้วแตนมันไปอยู่ในเสื้อเนี่ยมันโดนต่อยตรงแขนนี่นะครับทุกคน แล้วไปอยู่ในเสื้อแล้วมันเข้าไปต่อยอ่ะ ตัวเดียวอ่ะ มันต่อยได้ห้าจุดเลยที่ต่อยผม แล้วต่อยพอสักพักไปกินยาแก้แพ้ แล้วก็เอายา อะไรมาทาใช่ไหม แล้วก็นั่งรอนิดนึง มันเป็นเหมือนว่าเป็นแบบ เหมือนพิษมันวิ่งอ่ะ วิ่งไปหมดตัวเลย แล้วมันเป็นแบบจืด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 มา เข้าตาเข้าจมูกเข้าหัว หัวนี่บวมเลยเมื่อวาน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะตอนที่ผมไปนอนโรงพยาบาล บวม แล้วมันจะมีคลิปที่ ถ่ายไว้อยู่ตอนผมขึ้นรถ พยาบาลนะทุกคน อันนี้ ก็หายแล้ว แต่ว่าก็ยังมีครับ ก็ให้กลับบ้านวันนี้ ตอน 10 โมง แบบว่ามันวิ่งไปทั้งตัวแล้ว แล้วมันก็จะเป็นแบบคันๆนะทุกคน แล้วมันก็เป็นตุ่มปึ๊ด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 ขึ้นมา รวดเร็วมาก ตาผมนี่ตรงนี้ ตาปิดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยมองนี่ แล้วปากก็ โหแล้วหัวใจก็แบบเต้นเร็วมากทุกคน ความดันประมาณ 156 ไปถึงโรงพยาบาล ครับเขาก็ให้คาลาไมน์มาทายนะ เขาบอกว่าอีกสัก2-3 วันมันก็หาย ฝากถึงคนที่แพ้เหมือนผมต้องระวังด้วยนะครับ ผมนี่ต้องระวังด้วย ต้องระวังการหลีกเลี่ยงจากต่อแตน ผมเป็นคนแพ้หนักมาก ก็ฝากคลิปนี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมด้วย วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย